ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับสารบีดกันเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่องราวของโอริอิเมะอิโนะอุเอะนางเอกของเรื่องบลีชเทพมรณะกันครับเรื่องราวของอิโนะอุเอะนั้นคู่ซี้สหายผองเพื่อนของอิจิโกะที่ร่วมสู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก่อนที่จะลงเอยเป็นคู่ชีวิตกันมันยังมีเรื่องราวอีกมากมายครับที่น่ารับชมเกี่ยวกับเรื่องของเขา ก็เดี๋ยวมารับฟังกันเลยนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมประวัติความเป็นมาของอิโนะอุเอะกันก่อนครับ ค่อนข้างที่จะเป็นชีวิตที่น่าเศร้าอยู่ในวัยเด็กของเขาเพียงอายุ3ขวบโซระพี่ชายวัย18ของอิโนะอุเอะเนี่ย ได้พาน้องสาวหนีออกจากบ้านเนื่องจากไม่สามารถทนสภาพของที่บ้านก็คือทนพ่อแม่เนี่ยไม่ไหวแล้วพ่อนั้นก็ถูกระบุว่าเป็นคนขี้เมาส่วนแม่นั้นก็เป็นโสเภณีนะครับชอบโต้เถียงกันและก็ทุบตีลูกๆพี่ชายของเธอนะครับจึงพาน้องสาวนี้ออกจากบ้านมาอยู่ที่เมืองคาราคุระส่วนพ่อแม่ของเขานั้นก็ไม่ได้ถูกระบุว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า พี่ชายวัย18ก็โตพอที่จะเลี้ยงน้องสาวได้ก็ทำงานเลี้ยงดูจนวันเวลาผ่านไปนะครับ6ปีก็ถือเป็นวันที่มีความอบอุ่นและก็มีความสุขนะระหว่างเธอกับพี่ชาย ถึงแม้ว่าชีวิตในโรงเรียนของอิโนะอุเอะนั้นจะถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเพราะว่าเขานั้นมีสีผมที่แปลกกว่าคนปกตินะครับคนปกติของญี่ปุ่นน่าจะมีผมสีดำแต่อิโนะอุเอะเนี่ยอาจจะมีผมสีทองเลยทำให้เพื่อนๆนั้นชอบแกล้งเขา ในวันหนึ่งโซระพี่ชายของเธอนะครับได้ซื้อกิ๊บติดผมมาให้แก่อิโนะเอะแต่เธอก็ไม่ค่อยชอบมันเพราะว่ามันเนี่ยดูเด็กเกินไป เธอจึงน้อยใจนะครับไม่พูดกับพี่ชายในวันเดียวกันนี่แหละครับที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วทำให้พี่ชายของเธอเนี่ยต้องเสียชีวิตลงเธอนะครับจึงติดกิ๊บนี้ไว้ตลอดเวลา1ปีผ่านไปนะครับเธอก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทัตสึกิก็เป็นเพื่อนที่คอยปกป้องเธอที่โรงเรียนนั่นเองแหละครับ ก่อนที่เธอนั้นจะมาพบและก็เข้าร่วมกลุ่มกับอิจิโกะในภายหลัง หลังจากที่เขานั้นได้พบเจอกับกลุ่มของอิจิโกะแชทและก็อิจิดะก็รวมถึงลูเคียด้วยในตอนนั้นพวกเขาก็ได้เข้ามาพัวพันกันเป็นกลุ่มคนที่มีพลังพิเศษแบบเดียวกันมารวมกลุ่มเนี่ยและทำให้พลังของอิโนะอุเอะนั้นตื่นขึ้นในเวลาต่อมาเกิดเป็นพัฒนาการและพลังซึ่งก็มีพลังของการปฏิเสธเป็นพลังสายสนับสนุนที่เกินขอบเขตของพระเจ้าด้วยซ้ำไอเซนนั้นก็เคยพูดไว้นะครับถือว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างดีและมีประโยชน์มากทีเดียวเลยครับมาดูกันต่อด้านพลังของอิโนะอุเอะกันนะครับซึ่งถูกระบุว่ามันเป็นทรูบิงเหมือนกับแชทก็ลองฟังจากคลิปนี้ครับ
ตอนที่ฉันใช้บราโซเดเลจาเดฮิกันเต้ได้ครั้งแรก สิ่งที่อยู่ในใจของฉันก็คือ ความภาคภูมิ วัตถุที่เป็นฐานของฟูบิงของฉัน ก็คือผิวของแขนทั้งสองนี้
ถึงแม้ว่าในต้นเรื่องนั้นจะระบุว่ามันเกิดจากพลังที่ล้นทะลักของอิจิโกะออกมา ซึ่งมันก็อาจเป็นไปได้ครับที่พลังที่ล้นออกมาจากตัวของอิจิโกะเนี่ยจะปลุกพลังในตัวของอิโนะอุเอะเนี่ยให้ตื่นขึ้น อย่างที่รู้นะครับว่าพลังฟลูบิงเนี่ยจะได้มาจากลูกที่เกิดจากครรภ์ของแม่ที่โดนฮอลโลนั้นกัด หรือสืบสายเลือดจากฟลูบิงเกอร์มา แต่อิโนะอุเอะก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวในส่วนนี้ จึงมีความคลุมเครืออยู่เช่นเดียวกันครับแต่เมื่อเราศึกษาลักษณะของฟลูบิงจากปากของกินโจนะครับลองฟังจากคลิปนี้ครับ
ความสามารถของพวกฉันคือ การดึงวิญญาณที่สถิตอยู่ในสรรพสิ่งออกมา และควบคุมมัน สิ่งที่มีวิญญาณนั้นคิดว่ามีเฉพาะในสิ่งมีชีวิตเหรอทุกๆอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้น่ะมีวิญญาณอยู่ ไม่ใช่แค่พวกสัตว์หรือว่าต้นไม้ ขนาดของวิญญาณนั้นอาจจะเล็ก แต่ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟหรือว่าเก้าอี้แล้วก็แก้วน้ำก็มีวิญญาณอยู่
ก็จะเห็นได้ว่านะครับของทุกๆอย่างนั้นก็มีจิตวิญญาณรวมถึงกิ๊บติดผมอันนี้ด้วย เมื่อเรามีอุปกรณ์ใดๆก็ตามครับที่ใช้ได้อย่างคุ้นเคย ก็จะสามารถควบคุมมันได้ ซึ่งสิ่งของต่างๆรวมถึงกิ๊บติดผมเนี่ยก็จะมีพลังในการที่ช่วยตัวของผู้ใช้อยู่แล้ว ความสามารถของพลังฟูบิงเกอร์เนี่ยคือการดึงพลังจากสิ่งของนั้นออกมา แล้วเสริมมันให้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ด้วยวิญญาณของตัวของผู้ใช้เองทำให้เกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้อีกทั้งยังสามารถใช้อุปกรณ์ที่คุ้นเคยเปลี่ยนรูปร่างของสิ่งของนั้นได้ กินโจนะครับยกตัวอย่างของเขาก็คือการใช้สร้อยคอของเขาเนี่ยมากลายเป็นดาบได้ ก็สามารถใช้สิ่งของที่ติดตัวของเราเนี่ยที่มีความคุ้นเคยเนี่ยแปลงเป็นอาวุธได้นั่นเองครับ ซึ่งการที่กิ๊บติดผมธรรมดาจะกลายเป็นสิ่งของที่มีพลังได้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ มาดูกันต่อด้านความสามารถของกิ๊บติดผมของอิโนะอุเอะกันครับว่ามันมีพลังในการปฏิเสธด้วยรูปแบบและก็มีสเกลพลังอะไรบ้าง อิโนะอุเอะนั้นสามารถใช้กิ๊บติดผมของเธอที่มีตัวตนของภูตตัวจิ๋วเนี่ย6ตัวดังนี้ ความสามารถที่1ครับประกอบด้วย3ตัวแรกก็คือฮินานิคุภูตจิ๋วตัวผู้ชายที่ปิดตาไว้ข้างหนึ่งไบกอนภูตจิ๋วแบบชายอ้วนที่มีหัวโล้นและก็ปิดแมส และก็ลิลลี่ภูตจิ๋วผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับตั๊กแตนตำข้าว ใช้โดยการเรียกชื่อของพวกเขาฮินานิคุไบกอนลิลลี่สามโลกข่ายสวรรค์จันขอปฏิเสธ เกิดเป็นพลังในการปฏิเสธภายนอกนั่นเองครับก็จะเกิดเป็นโล่สีเหลืองทองขึ้นมาใช้ในการป้องกันได้แต่มันอาจจะไม่ได้มีความทนทานที่มากมายนักนั่นเองครับ ความสามารถที่2ครับก็ประกอบด้วยภูตจิ๋วอีก2ตัวก็ได้แก่จุนโอภูตตัวจิ๋วผู้ชายที่มีลักษณะภายนอกนั้นเป็นผู้หญิงสวมด้วยเสื้อสีแดง กับอายาเมะภูตจิ๋วที่สวมชุดเสื้อคลุมใช้โดยการเรียกชื่อของพวกเขาเช่นกันจุนโออายาเมะโล่แฝดคืนสวรรค์จันขอปฏิเสธก็จะเป็นพลังในการปฏิเสธโลกภายนอกสามารถทำให้สิ่งของที่อยู่ภายในพื้นที่นั้นกลับคืนสู่สภาพก่อนถูกทำลายได้ประมาณว่าฟื้นฟูหรือการรักษานั่นเองแต่มันก็คือการย้อนกลับไปในตอนที่ยังไม่มีอาการบาดเจ็บนั่นเอง ความสามารถที่3ครับก็จะมีภูตอีกหนึ่งตัวก็คือจิบากิภูตตัวจิ๋วผู้ชายที่มีลักษณะขี้โมโหและก็สวมด้วยผ้าปิดหน้าเนี่ยก็จะมีการใช้โดยการเรียกชื่อของเขาซุบากิโล่เดี่ยวผ่าสวรรค์ฉันขอปฏิเสธ มีพลังในการปฏิเสธทั้งสองด้านของโลกสร้างเกราะขึ้นมาในตัวของศัตรูแล้วปฏิเสธการรวมตัวของสสาร หรืออีกในหนึ่งก็คือการผ่าร่างของศัตรูและก็ปฏิเสธในการที่จะให้มันรวมตัวกันแล้วก็จะถูกแยกออกเป็นสองส่วนนั่นเองครับซึ่งก็เป็นกระบวนท่าในการโจมตีนั่นเองแต่ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะอ่อนแอและก็ไม่มีพลังในการโจมตีที่มากมายนักก็เคยถูกยามี่นะครับบีบแตกไปด้วยซ้ำ แต่ก็ยังดีครับที่ได้อาจิเงินนะครับจากกลุ่ม Vizard เนี่ยช่วยรักษาให้จนมันกลับกลายมาเป็นปกตินั่นเองครับ ก็มาดูความสามารถสุดท้ายครับกับความสามารถที่ 4 ได้แก่โล่สี่สวรรค์ก็ใช้ภูตจิ๋ว4ตัวจากที่ใช้ในการสร้างโล่นะครับ3ตัวและก็ตัวที่ใช้ในการโจมตีอีก1ตัวก็คืออินานิคุไบกอนลิลลี่และก็ซึบากิ เป็นพลังในการปฏิเสธของการถูกโจมตีครับเมื่อใช้โล่นะครับป้องกันการโจมตีแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นการระเบิดของแรงกระทบและมันจะสะท้อนกลับไปหรือเป็นโล่สะท้อนกลับนั่นเองครับ ซึ่งตอนที่เห็นก็น่าจะเป็นในช่วงของภาคฟูบิงเกอร์นะครับที่ใช้กับกินโจนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ4กระบวนท่านะครับของพลังแห่งการปฏิเสธของอิโนเอะซึ่งแน่นอนครับว่ามันประกอบด้วยความสามารถที่1สามข่ายโล่สวรรค์ความสามารถที่2โล่แฝดคืนสวรรค์ ความสามารถที่3โล่เดี่ยวผ่าสวรรค์และความสามารถที่4โล่สี่สวรรค์ซึ่งแน่นอนครับเมื่อเรามองดูแล้วเนี่ยจะมีความสามารถที่1นะครับในการสร้างโล่ขึ้นมาเนี่ยใช้อยู่ตลอดแต่ก็ไม่ได้มีความแข็งแรงมากมายนัก แต่หลักๆเลยก็จะเป็นกระบวนท่าหรือความสามารถที่2ครับโล่แฝดคืนสวรรค์เนี่ยคือการรักษามันอาจจะไม่ใช่การรักษานะครับแต่เป็นการฟื้นสภาพนั่นเองก็มีความสามารถที่เหนือกว่าการย้อนเวลาหรือการย้อนมิติเลยก็ว่าได้ลองฟังคลิปนี้กันครับ
นี่ก็คือการปฏิเสธเหตุการณ์ยังไง พลังของผู้หญิงคนนี้เป็นการจำกัดเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเป้าหมาย และปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง เป็นพลังที่สามารถทำให้ทุกสิ่งกลับไปสู่สภาพก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นอะไร ซึ่งมันเหนือกว่าการย้อนของเวลาและการย้อนมิติมาก
ซึ่งจากคลิปนี้นะครับมันคือการปฏิเสธเหตุการณ์จำกัดเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายและปฏิเสธสิ่งที่ถูกกระทำนั้นอย่างสิ้นเชิงทำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนว่าเป็นการย้อนเวลาหรือการย้อนมิติมากครับซึ่งมันทำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้มันมีความเหนือกว่าการย้อนเวลาหรือการย้อนมิติมากครับหรืออาจจะเป็นพลังที่ล่วงล้ำขอบเขตของพระเจ้าไปได้เลยนะ เป็นพลังสายสนับสนุนที่ดีมากเลยครับโดดเด่นกว่าความสามารถอื่นๆของเธอเอง ในภาคสงครามเลือดพันปีครับอิโนะเอะนั้นก็ตามอิจิโกะไปทุกที่ช่วยเป็นสายสนับสนุนการรักษาแต่ก็มีครั้งหนึ่งที่การรักษาบังไคของซันเกสึเนี่ยที่โดนโยบัตหักไปแต่พลังของอิโนะเอะนั้นก็ไม่สามารถที่จะรักษาดาบของอิจิโกะได้เพราะว่าพลังของโยบัตนั้นคือพลังในการทำลายในอนาคตซึ่งการซ่อมแซมเนี่ยมันไม่สามารถซ่อมแซมได้เพราะว่ามันถูกหักในช่วงระยะเวลามาตั้งแต่ในอนาคตอิโนะเอะนะครับก็มีบทบาทที่ไม่ได้เกินคาดอะไรนะครับเพราะว่าเธอนั้นก็เป็นแค่ตัวสนับสนุนนะครับไม่ใช่ตัวละครสายหลักในการต่อสู้อยู่แล้วหลังจากจบศึกของควินซี่เนี่ย10 ปีต่อมาอิโนะเอะนั้นได้แต่งงานกับอิจิโกะครับและก็มีลูกด้วยกันแล้ว1คนก็มีชื่อว่าคาซึอินั่นเอง ครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของโอริฮิเมะอิโนะเอะนางเอกของเรื่องบลีชเทพมรณะซึ่งก็มีประวัติความเป็นมาเพียงแต่เท่านี้ครับซึ่งหากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้ด้วยครับลานะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมากครับ